5 คำถามพบบ่อยของโล่คริสตัลหรือ Crystal Me 1. วัสดุคริสตัลเป็นอะไร ตัวคริสตัลเป็นวัสดุแก้ว chandelier เกรดเดียวกับงานจิวเวลรี่นะคะ ซึ่งจะมีน้ำหนักระดับหนึ่ง ไม่ใช่อะคริลิกใสๆบางๆ ถ้ามีการตกก็จะมีโอกาสแตกสูง โดยแก้วคริสตัลนี้จะเป็นงาน handmade ตัดโดยผู้เชี่ยวชาญแบบชิ้นต่อชิ้น ความพิเศษของตัวคริสตัลแก้วที่แตกต่างจากอะคริลิกทั่วไปก็คือ เขาจะมีความเล่นแสงได้ดี เมื่อนำไปวางกับถ่านไฟแล้วจะดูสวยงามมากขึ้น ให้ความหรูหราและพรีเมียมมากกว่า ทำให้ราคาจะแตกต่างกันกับอะคริลิกหรือพลาสติกทั่วไปนั่นเอง 2. เมื่อเวลาผ่านไปมีโอกาสลอกจางลงหรือไม่ ตัว Crystal Me หรือโล่คริสตัลเป็นงานแกะสลักจากเครื่องที่ยิงเลเซอร์ลงไปในตัวคริสตัลโดยตรงทำให้เกิดเป็นภาพหรือรูปทรงแบบโฮโลแกรมตามไฟล์ที่ตั้งค่าเอาไว้ ดังนั้นงานที่ได้ก็คือส่วนหนึ่งของคริสตัลทำให้เมื่อเวลาผ่านไปจะไม่ลอกและไม่จางนั่นเอง 3. ตัวเลเซอร์คริสตัลสามารถเลเซอร์เป็นสีอื่น ๆ ได้หรือไม่ อย่างที่ทราบกันว่าตัวโล่คริสตัลเกิดจากการเลเซอร์แกะสลักที่ไม่ใช่การลงสี ดังนั้นสีที่ได้ก็จะเป็นตัวสีจริง ๆ ของคริสตัลเลย นั่นก็คือสีขาวขุ่นๆ ดังนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถลงเป็นสีอื่น ๆ ได้นะคะ 4. โล่คริสตัลแกะสลักใช้เวลาทำนานหรือไม่ จริง ๆ แล้วการเลเซอร์ใช้เวลาไม่นานเลย เป็นหลักนาทีเลยก็ว่าได้ แต่ที่ใช้เวลาทำจริง ๆ ก็คือตัวไฟล์งานนั่นเอง หากเป็นไฟล์งานแบบ 2 มิติก็ใช้เวลาแป๊บเดียว หรือว่าใช้เวลาน้อยกว่าไฟล์แบบ 2.5 มิติ รวมๆแล้วใช้เวลาไม่เกิน 3-5 วัน ส่วนงานแบบ 2.5 มิติ คือการใช้รูปภาพหรือภาพถ่ายนำมา process เป็นไฟล์ 2.5 มิติ ในโปรแกรม 3 มิตินะคะ ด้านข้างเนี่ยจะมีความหนานูนมากขึ้น ทำให้งานตัวนั้นดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ขอเสริมในส่วนของไฟล์ 3 มิตินะคะ ตัวโล่คริสตัลสามารถใช้ไฟล์ 3 มิติ เช่นไฟล์ .obj .stl นำมาเลเซอร์ในตัวคริสตัลได้เช่นกัน สำหรับ 3D Artist คนไหนที่ต้องการทำคอลเลกชันงานตัวเองเก็บไว้ต้องลองเลย